เย้ย เย้ยขอกันหน่อยนะ เย้ย เฮ้ยคันมีคัน เฮ้ย ขอกันหน่อยกันหน่อย เฮ้ย กัดหน่อยได้ไหมกัดหน่อยสิ เฮ้ยตกตกตก เฮ้ยตกอีกแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรเหรอเหินนะ หนูชื่อเด็กหญิงไบเกอร์ค่ะ ไม่ หาอะไรกินกันก่อนนะ นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยขอมือหน่อยขอมือหน่อย นี่ตกตก เฮ้ยแกก็สวยหน่อยนี่หน้าหนูสวยไหมกัดหน่อย กัดหน่อยสิ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ว้ายตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ว้าย ขึ้นไม่ได้ละ ขึ้นได้ไหม เฮ้ย ขึ้นอีกนิด อีกนิดนึง อีกนิดอีกนิดอีกนิดนึง หาอะไรกินดีกว่า อุ้ย มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไมเกอร์มารายงานตัวค่ะ กลับอีกแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อย อ่า สวัสดี อันเนี้ย อุ๊ยอุ๊ย <laughs> ทำไมครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยสวัสดีไม่ได้ สวัสดี ว้าว เรื่องอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีหนูชื่อเด็กหญิงไมเกอร์ค่ะ สวัสดีหงายท้อง ทวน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  หงายหงายหงายอีกแล้วบัดนี้ บ๊ายบาย